วันที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสุวรรณจันทร์แก่งสันเทีย สหกรณ์จังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้ ข้าราชการและลูกจ้าง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงคราม เข้าร่วมกิจกรรม เข้าวัดทำบุญ บำเพ็ญประโยชน์ ปลูกต้นไม้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดศรีสัทธาธรรม ตำบลคลองเขิน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม จัดกิจกรรมโดย กลุ่มเกษตรกรทำสวนคลองเขิน นำโดย นายชอบ สุขเกษม ประธานกรรมการ พร้อมสมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำสวนคลองเขิน รวม ห้าสิบ คน ร่วมจัดกิจกรรม เพื่อสร้างความร่วมมือ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกกลุ่มเกษตรกรและชุมชน เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา กิจกรรมที่หนึ่ง ปลูกต้นไม้เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียว สร้างร่มเงา กิจกรรมที่สอง บำเพ็ญประโยชน์ กวาดลานวัด เก็บขยะ ทำความสะอาดห้องน้ำ เพื่อกำจัดสิ่งสกปรก ก่อให้เกิดความสะอาดและสวยงาม กิจกรรมที่สาม ทำบุญ ฟังธรรม ถวายภัตตาหารเพล และสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อสืบทอดและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา